สรุปทุกประเด็นข่าวที่น่าสนใจในแต่ละสัปดาห์ ทันทุกสถานการณ์ความเคลื่อนไหว กับรายการเล่าข่าววันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์เวลา 17 นาฬิกา 10 นาทีเป็นต้นไป ทาง สวท นราธิวาส FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์ นางสาวรัชดา ธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ตามที่รัฐบาลไทยและประเทศมาเลเซียเห็นชอบร่วมกันในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและระบบการคมนาคมขนส่ง เชื่อมต่อไทยและมาเลเซียในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งในช่วงปลายเดือนสิงหาคม 2565 ที่ผ่านมา รัฐมนตรีอาวุโส และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงโยธาธิการมาเลเซีย ได้เดินทางเยือนประเทศไทย เพื่อติดตามความคืบหน้าพร้อมร่วมหารือกับฝ่ายไทย โดยเฉพาะประเด็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานตามแนวชายแดนไทยมาเลเซีย อาทิ โครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโก-ลก ซึ่งเป็นโครงการภายใต้ข้อตกลงความร่วมมือ แผนงานการพัฒนาเขตเศรษฐกิจ 3 ฝ่าย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ไทย โดยจะมีการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโก-ลก ที่อำเภอสุไหงโก-ลก รันเตาปันยัง แห่งที่ 2 คู่ขนานกับสะพานเดิม โดยฝ่ายมาเลเซียรับผิดชอบออกแบบรายละเอียด และอีกสะพานที่อำเภอตากใบ ซึ่งมีแนวเส้นทางจุดเริ่มต้นที่สามแยกตากใบ เป็นสามแยกจุดตัดของฝั่งประเทศไทย สิ้นสุดทางหลวงของประเทศมาเลเซีย ซึ่งระยะทาง 11 กิโลเมตร ซึ่งจะเป็นการอำนวยความสะดวกในเรื่องของการคมนาคม การค้าชายแดน รวมทั้งรองรับนักท่องเที่ยวระหว่างประเทศที่มีเพิ่มสูงขึ้น นางสาวรัชดากล่าวอีกว่า รัฐมนตรีอาวุโส และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงโยธาธิการมาเลเซีย จะเร่งนำข้อเสนอของฝ่ายไทยไปเรียนนายกรัฐมนตรีมาเลเซียและคณะรัฐมนตรี โดยมาเลเซียพร้อมเร่งรัดการดำเนินงานในรายละเอียดให้มีความคืบหน้าโดยเร็วที่สุด รวมถึงการสร้างถนนเชื่อมต่อด่านศุลกากรสะเดาแห่งใหม่ ด่านศุลกากรบูกิตกายูฮิตัมมาเลเซีย ที่จะร่วมกันจัดการประชุมคณะผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิคไทยมาเลเซียครั้งที่ 2 ในเดือนธันวาคมนี้ เพื่อให้สามารถเปิดใช้ด่านศุลกากรแห่งใหม่ได้โดยเร็ว รัฐบาลเชื่อมั่นโครงการเหล่านี้จะนำไปสู่การขยายตัวทางการค้า การท่องเที่ยว สนับสนุนให้มีการแลกเปลี่ยนในระดับประชาชนมากขึ้น ส่งเสริมความเชื่อมโยงระหว่างเขตเศรษฐกิจพิเศษบริเวณชายแดนของทั้งสองประเทศร่วมกันอย่างยั่งยืน สรุปทุกประเด็นข่าวที่น่าสนใจในแต่ละสัปดาห์ ทันทุกสถานการณ์ความเคลื่อนไหว กับรายการเล่าข่าววันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์เวลา 17 นาฬิกา 10 นาทีเป็นต้นไป ทาง สวท นราธิวาส FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์